มิน ติ๊กต็อกเกอร์สาวเกาหลี ขวัญใจแน็กชาลี วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกามิน ติ๊กต็อกสาวสวยจากเกาหลีใต้ ที่ทำให้หัวใจของหนุ่มแน็กชาลี กลับมาสดใสพองโตอีกครั้ง กามิน เธอคือติ๊กต็อกเกอร์สาวสวยชาวเกาหลีวัย 31 ปี เธออาศัยอยู่ที่กรุงโซล โดยเธอไลฟ์สดในติ๊กต็อกเพื่อหาเงินเป็นทุนการศึกษาต่อในระดับปริญญาโท ซึ่งเธอจะได้เงินก็ต่อเมื่อมีคนกดส่งของขวัญให้นั่นเอง โดยก่อนหน้านี้สาวกามินเธอมีผู้ติดตามประมาณ 10,000 คน และมีผู้ชมไลฟ์ไม่ถึงหลักร้อยเท่านั้น แต่ด้วยพลังแน็กชาลีเปลี่ยนชีวิตเธอไปโดยสิ้นเชิง ทำให้ปัจจุบันมีผู้ติดตามถึง 200,000 กว่าคนเข้าไปแล้ว มีผู้ชมไลฟ์สดยันหลักหมื่น มีคนส่งของขวัญให้เธอเป็นจำนวนมาก จนขึ้นท็อป 1 ในเกาหลีกันเลยทีเดียว และกลายเป็นน้องขมิ้นของคนไทยในที่สุด นอกจากนี้สาวกามินมีความสามารถในด้านการเต้นเป็นอย่างมาก และยังเคยเล่นโฆษณาเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่งอีกด้วย สาวกามินเป็นที่รู้จักของแฟนคลับชาวไทย หลังจากที่หนุ่มแน็กชาลีได้เข้าไปดูไลฟ์ของกามินบ่อยๆ เนื่องจากนอนไม่ค่อยหลับ จนบางครั้งก็หลับไปกับไลฟ์ของเธอ แน็กเห็นกามินขยันไลฟ์มากๆ วันละหลายชั่วโมง เลยเอาเรื่องกามินไปเล่าให้แฟนคลับฟัง และชวนทุกคนไปให้กำลังใจเธอ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มแน็กได้เล่าให้แฟนคลับฟัง ก็ทำให้มีคนแห่เข้าไปดูไลฟ์ของกามินเป็นจำนวนมาก ตอนแรกเธอตกใจมาก จนนึกว่าติ๊กต็อกกวนซะอีก แต่คนที่เข้ามาพิมพ์บอกว่าตามมาจากชาลี เป็นจุดเริ่มต้นที่กามินเรียกคนไทยว่า Charlie's Family นั่นเอง ทั้งคู่จึงได้ไลฟ์ร่วมกัน โดยพูดคุยกันเรื่องราวสัพเพเหระ รู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้าง มีการแลกเปลี่ยนการสอนภาษา ทั้งยังมีการร้องเพลงคู่ที่ทำเอาหนุ่มแน็กเสียอาการกันเลยทีเดียว ทำเอาแฟนคลับจับจิ้นฟินกันไป